สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูตับหวานค่ะ ตับหวานที่มีขายแทบทุกร้านเลยในร้านอาหารอีสานนะคะ และวันนี้ก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆ มีความแซ่บมีความอร่อยมากๆ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือตับหมูค่ะ ตับหมูก็หั่นเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วนะ ใช้อยู่ที่ 400 กรัมหรือว่า 4 ขีดค่ะ ถ้าใครทานหมูไม่ได้จะเปลี่ยนเป็นตับวัวก็ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปวัตถุดิบต่อไปก็คือหอมแดง แอดมินใช้หอมแดงอยู่ที่ 4-5 หัว จากนั้นก็นำมาซอยค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือผักชีฝรั่งค่ะ ล้างแล้วก็นำมาซอยวันนี้ใช้อยู่ที่ 1 ต้นค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือผักชีไทยค่ะ เดี๋ยวจะเด็ดๆแล้วก็นำมาโรยเพื่อตกแต่งค่ะ และขั้นตอนนี้ก็มาหั่นซอยต้นหอม ต้นหอมก็ใช้อยู่ที่ 1 ต้นค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะ ใช้ผักเครื่องเคียงนะคะ เรียงที่จานก่อนที่จะจัดเสิร์ฟค่ะ บางคนก็อาจจะใช้เป็นต้นหอมผักชี ถั่วฝักยาว หรือไม่ก็เป็นแตงกวาค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นกะหล่ำปีค่ะ วันนี้แอดมินก็ทำทานอยู่ที่ 1 เสิร์ฟนะคะ ก็วันนี้ก็ผ่าแตงกวาให้เป็น4ชิ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จัดเรียงเตรียมไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้ตั้งกระทะหรือว่าตั้งหม้อใส่น้ำลงไป ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเริ่มร้อนแล้ว ใส่ตับลงไปลวกค่ะ เราจะลวกตับให้สุกค่ะ บางคนอาจลวกไม่สุกเพราะว่าชอบแบบว่าสุกๆดิบๆนะคะ บางคนก็จะลวกให้สุกเลย แต่เนี่ยแอดมินแนะนำว่าลวกให้สุกก็ดีค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเวลากินของดิบๆเนี่ยมันก็บางทีก็ไม่โชคดีเสมอไปก็อาจจะได้แบบพยาธิหรือว่าได้แบบเชื้อโรคอะไรไปค่ะ ทำให้สุกดีไว้จะดีกว่าค่ะ ต่อไปมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้เตรียมภาชนะ จากนั้นก็ใส่ตับลงไป แล้วก็ใส่เป็นข้าวคั่วลงไป แล้วต่อด้วยพริกป่นค่ะ ความเผ็ดปรับเอาค่ะ ชอบมากหรือว่าชอบน้อยนะคะ ใส่น้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ต่อด้วยความเปรี้ยวนะ เราใช้เป็นมะนาวสดๆค่ะบีบลงไป ขั้นตอนการปรุงรสชาติจะต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันปรุงไปแล้วก็ชิมไปค่ะ ในส่วนของคนที่ชอบความนัวของผงชูรสหรือว่าผงปรุงรสใส่ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็คนให้เข้ากัน จากนั้นก็ชิมนะ เอาความแซ่บๆจัดจ้านที่เราชอบเลยค่ะ เมื่อชิมได้รสชาติอย่างที่เราต้องการแล้วก็โรยผักลงไป เป็นหอมแดง ผักชี ฝรั่ง แล้วก็ต้นหอมค่ะ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ จะต้องใส่แบบนี้เป็นอย่างสุดท้าย จะไม่ใส่รวมกันในขั้นตอนแรกนะคะ เพราะว่าถ้าเราคนไปคนมาเนี่ยผักจะช้ำแล้วผักสลดลงไปเนี่ย ตับหวานของเราจะไม่อร่อยนะ คนให้เข้ากันแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ตับหวานของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำเมนูตับหวานค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ